โดนนะครับ
ประกาศ ช่อง Ma Doo Gun ไม่ใช่ร้านจำหน่ายอาวุธปืน กระสุน หรืออุปกรณ์แต่งปืน เราแค่นำปืนมารีวิวให้ท่านได้รับชม เพื่อให้ทราบรายละเอียดของปืนรุ่นนั้นๆในฐานะผู้ใช้งาน และปืนที่นำมารีวิวให้ชมทุกกระบอก เป็นปืนที่มีทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย เราไม่สนับสนุนให้ใครใช้ปืนเถื่อน เนื่องจากเป็นสิ่งผิดกฎหมายและมีโทษถึงจำคุก ขอบคุณทุกท่านที่รับชมและแสดงความคิดเห็นอย่างสุภาพและสร้างสรรค์
คำเตือน จงพึงระลึกไว้เสมอว่าปืนทุกกระบอกมีกระสุนบรรจุอยู่ ก่อนทำอะไรกับมันจะต้องเคลียร์ปืน ปลดกระสุนออกให้เรียบร้อย ซึ่งทางเราได้ทำการเคลียร์ปืนเป็นที่เรียบร้อยแล้วก่อนการถ่ายทำ ท่านไม่ต้องกังวลว่าปืนจะลั่น และกระสุนทะลุจอไปถูกท่าน ขอให้ท่านรับชมด้วยความเพลิดเพลินและสบายใจ
สวัสดีทุกท่านนะครับ พบกันอีกครั้งกับช่อง Ma Doo Gun อยู่กับผมปอนนะครับ คลิปนี้ก็จะมารีวิวปืนพกนะฮะเป็นปืนสั้น ยี่ห้อนี้ต้องบอกว่าเป็นปืนที่หลาย ๆ ท่านเรียกร้องมา อยากจะให้ผมเอามารีวิวนะครับ วันนี้ก็เพิ่งมีโอกาสเนี่ยแหละ พอดีได้รับความอนุเคราะห์มาจากสมาชิกผู้ไม่ประสงค์เอ่ยนามนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณมากเลยนะฮะ ตัวนี้ก็เป็นยี่ห้อ canik นะครับ canik เนี่ยเป็นชื่อที่คนไทยเรียกกันนะ แต่จริงๆแล้วผมก็เพิ่งทราบมาเมื่อไม่นานนี้เองนะครับ ว่าคนตุรกีเขาจะออกเสียงว่าแจนิกนะครับ แจนอิกพูดเร็วก็เป็นแจนิกแจนิกนะฮะ ส่วนคนฝรั่งอเมริกาเขาจะออกเสียงว่าแคนิกนะฮะก็แล้วแต่จะเรียกจริงๆมันก็คือยี่ห้อเดียวกัน แต่ผมก็จะขออนุญาตเรียกว่าแจนิกตามประเทศผู้ให้กำเนิดนะครับ นั่นก็คือตุรกี ชื่อแจนิกเนี่ยก็จะเป็นชื่อภูเขาเทือกเขานะครับที่มันตั้งอยู่ทางตอนเหนือของประเทศตุรกีอยู่ชายฝั่งทะเลดำนะครับ ก็เป็นที่ตั้งของสำนักงานอยู่ที่เมืองแซมสันนะครับ ที่ตั้งบริษัทแจนิกเขา โลโก้ก็จะเป็นรูปนกอินทรีสองหัวนะครับ packaging ก็เนี่ยเป็นกล่องสีดำบุโฟมนะครับ เป็นพลาสติก แล้วก็มีตัวล็อกนะฮะ พูดถึงประวัติบริษัทแจนิกเนี่ยเดิมทีเขาไม่ได้ทำปืนนะครับ เขาผลิตชิ้นส่วนพวกอากาศยานจรวดนะฮะ บริษัทผลิตเครื่องบินโบอิ้งแอร์บัสบริษัทผลิตจรวดอย่างล็อกฮีดมาติน ก็ ซื้อชิ้นส่วนจากบริษัทเนี้ยเอาไปประกอบเป็นเครื่องบินนะครับ เพราะฉะนั้นเขาก็จะจะเก่งในเรื่องของวัสดุศาสตร์อะไรพวกนี้นะฮะ แล้วสักประมาณช่วงปี สองพันสิบ สองพันเก้า หรือ สองพันสิบ เนี่ยประมาณเนี้ยก็เริ่มมาผลิตปืนพกสั้นนะครับ รุ่นแรกที่ออกมาก็จะเป็นตระกูล ที พี ไนน์ นะฮะ แล้วในภายหลังก็ออกรุ่นย่อยมาเยอะมากนะครับ ที พี ไนน์ SF ที พี ไนน์ เอส เอ ดี เอ โอ้ย ปัจจุบันนี้มีเป็น สิบ สิบ รุ่นน่ะ มีตัว Elite ด้วยที่มี ตัว Front Serration นะครับ ก็ต้องบอกว่าเป็นบริษัทผู้ผลิตปืนน้องใหม่เลยนะครับเพราะว่า เริ่มทำปืนมาเนี่ยนับมาถึงทุกวันนี้ก็น่าจะประมาณสิบปีเท่านั้นเองนะครับ แต่ก็ต้องบอกว่าเป็นสิบปีที่ประสบความสำเร็จสูงมากแล้วก็ถล่มทลายเลยก็ว่าได้นะฮะ ปืน Canik เนี่ยรุ่น ที พี ไนน์ มันเริ่มเข้าไปทำตลาดในสหรัฐอเมริกาโดยบริษัท Century Arm เป็นผู้นำเข้านะครับ เริ่มเข้าไปทำตลาดประมาณปี สองพันสิบสอง พอเข้าไปปุ๊บคนอเมริกาซื้อใช้เยอะมากเพราะว่าราคามันโดนครับที่อเมริกาเนี่ยราคาอยู่ที่ประมาณสี่ร้อยเหรียญเท่านั้นเองแล้วของแต่ง accessory ของแถมมันเยอะมากนะครับ พอเขาเอาราคาเนี่ยไปเทียบกับ แบรนด์ดังๆอย่าง Glock ซี แซด เขามองว่า Canik เนี่ยมันคุ้มค่าคุ้มราคาคุ้มเงินที่จ่ายไปนะครับต้องบอกว่าได้รับการตอบรับที่ดีมากในตลาดปืนอเมริกานะครับ ในส่วนของบ้านเราเองก็มีเข้ามาสักพักหนึ่งนะครับน่าจะสักประมาณ สี่ห้า ปีที่แล้วนะฮะ อีกเหตุผลหนึ่งที่ทำให้ปืนยี่ห้อ Canik เนี่ยประสบความสำเร็จอย่างมากเลยก็คือ บริษัทเขาได้ส่งปืนของเขาเนี่ยไปให้ NATO ทดสอบนะครับ คือมาตรฐาน NATO เนี่ยเขามาตรฐานสูงอยู่แล้วนะครับมาตรฐานระดับปืนทหารปืนกองทัพเพราะฉะนั้นเขาก็จะทดสอบโหดมากไป จุ่มน้ำหมกทรายหมกโคลนแล้วก็ไปแช่ในช่องฟรีซแล้วก็เอามายิงต่อเนื่องนะครับซึ่งปืน Canik เนี่ยมันก็สามารถผ่านด่านทุกด่านไปได้แล้วก็ผ่านการยิงทดสอบไปได้ ห้าหกหมื่น นัดเลยนะครับโดยที่ปืนยังทำงานได้เรียบร้อยสมบูรณ์ไม่มีชิ้นส่วนแตกหักแล้วก็ไม่ต้องเปลี่ยนอะไรใดๆเลยนะครับ เพราะฉะนั้นปืน Canik เนี่ยก็จะได้รับการรับรองตามมาตรฐาน NATO ซึ่งต้องบอกว่ามีไม่กี่เจ้านะครับที่ผ่านการรับรองนี้ แล้วโรงงาน Canik เองก็ได้รับมาตรฐาน ไอ เอส โอ เก้าพัน เก้าพันหนึ่ง ด้วยนะครับในฐานะผู้ผลิตปืนนะฮะ เปิดกล่องมาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับกล่องบุโฟมแล้วก็จะให้ของแถมมาเยอะแยะมากมายนะฮะอย่างที่เห็นก็จะมีแส้ทำความสะอาดมีคู่มือควรจะอ่านนะครับคู่มือแล้วก็มีซองซองอีกอันหนึ่งไม่ได้หยิบมามันเป็นซองพกนอกนะครับ แล้วก็จะมี magazine มาให้สองตัวนะ magazine เนี่ยเป็นของ Mega Mag นะฮะเขาไม่ได้ทำเอง magazine เป็นสองแถวเรียงเหลื่อมจุกระสุนได้ทั้งหมดสิบเก้าเอ้ยสิบแปดนัดนะครับ ลูกดกมากตัวนี้ใช้กระสุนเก้ามมนะจริงๆปืน Canik เนี่ยมันมีสามแปดศูนย์ เก้ามมแล้วก็จุดสี่สิบสมิธนะครับมีสามขนาด แต่ที่เข้ามาบ้านเราที่ได้รับความนิยมก็จะเป็นเก้ามมนะฮะอย่างตัวนี้ก็เก้ามม แล้วก็จะมีตัวช่วยโหลดกระสุนนะครับก็ช่วยได้เยอะนะ แล้วก็ จะมี back strap ก็คือตัวเสริมด้ามด้านหลังนะครับให้มาสองตัวอีกตัวหนึ่งใส่อยู่ที่ปืนนะครับ รุ่นนี้ที่เอามารีวิวให้ชมเนี่ยก็จะเป็นรุ่น ที พี ไนน์ SF นะครับเขาจะเขียนที่สไลด์ด้านขวา ตัวนี้ต้องต้องบอกว่าเป็นตัวมาตรฐานนะครับเป็นตัวแรกที่ออกมาเลยนะฮะ อย่างกระบอกนี้ทะเบียนปืนเนี่ย ปี หกสิบ นะครับก็ตอกไว้ที่ใต้กล่องไกนะครับ อายุปืนนับมาถึงปีนี้ก็สี่ปีแล้วนะครับสภาพก็อย่างที่เห็นเจ้าของเดิมยิงเยอะมากนะครับเจ้าของยิงเยอะเลยทีเดียวเพราะฉะนั้นมันก็จะมีร่องรอยพอสมควรนะครับเพราะว่ามันเป็นปืนใช้งานนะฮะ ก็ต้องบอกว่าดู modern นะเดี๋ยวเอากล่องออกก่อน ให้ดูปืนนะครับ ก็ดูเหมือน ผสมกันมาหลายยี่ห้อมากอันนี้พูดตรงๆ ดูข้างหลังเนี่ย เหมือน Walther เลย Walther พี เก้าสิบเก้า นะครับแล้วดูเหลี่ยมบนสไลด์ก็เหมือน เอช เค นะ แล้วดูไกก็เป็นไกปืนกล็อก ผสมกันมาหมดไม่รู้กี่ยี่ห้อต่อกี่ยี่ห้อนะครับก็เป็นสไตล์ของปืนตุรกี ปืนตุรกีส่วนใหญ่เขาก็จะชอบก๊อปปี้ชอบโคลนนิ่งยี่ห้อนั้นยี่ห้อนี้นะครับเพราะว่า มันเป็นการลด cost ลดต้นทุนการวิจัยและพัฒนาเขาไม่อยากที่จะไปวิจัยพัฒนาออกแบบทรงปืนใหม่เขาก็เลยต้องไปก๊อปปี้ของคนอื่นมาแล้วมาปรับปรุงบางจุดนะครับประมาณนั้นตัวนี้ก็เป็น ปืน semi-auto ใช้กระสุนขนาด เก้า มม อย่างที่บอกไปแล้วก็เป็นระบบเข็มพุ่งนะครับเหมือนปืนกล็อกเลย แต่ว่าตัวไกปืนเนี่ยต้องบอกว่า ไกมันดีมากนะ ราบเรียบ smooth มากนะฮะอย่างนี้ไม่มีกระสุนนะฮะเหนี่ยวไกให้ดู ระยะมันจะมีระยะฟรีอยู่นะครับซึ่งมัน smooth มากตอนที่ลากมาตอนฟรีเนี่ยพอตึงปุ๊บออกแรงบีบไกนิดเดียวก็ลั่นแล้ว ไกเบามากเลยน้ำหนักไกเนี่ยน่าจะอยู่ที่ประมาณสี่ปอนด์เท่านั้นเองนะครับจากความรู้สึกแล้วระยะ reset ไกเนี่ยสั้นมากผมจะนิ้วอุบไกนะแล้วดึงสไลด์แล้วปล่อยนะฮะดูนะฮะ เนี่ยดังแกรก reset แล้วแล้วเหนียว นิดเดียวเองนะฮะทำให้ดูอีกที เนี่ย สั้นมาก ไกดีกว่าปืนกล็อกเยอะมากนะฮะพูดแบบนี้สาวกก็ก็ด่าผมอีก <laughs> แต่อันนี้ผมพูดจากความรู้สึกส่วนตัวนะความเห็นส่วนตัวนะครับ พูดถึงวัสดุที่ใช้ในการผลิตนะครับ ในส่วนของสไลด์ปืนลำกล้องปืนชุดบนเนี่ยทำมาจากเหล็กเหล็กกล้านะครับแล้วก็ทำผิวเป็นสีดำด้าน ซึ่งข้อมูลเท่าที่ผมได้มาเนี่ย ตัวแรกๆนะครับ อย่างตัวเนี้ยก็ถือว่าเป็นตัวแรกๆเหมือนกันนะ โรงงานเขาบอกว่าใช้วิธีการทำผิวแบบ Tenifer นะฮะแต่ว่าหลังๆเนี่ยรู้สึกว่าจะมีการเปลี่ยนไปใช้วิธีการ nitride แทน เพราะว่าถ้าเกิดใช้ Tenifer มันจะไม่สามารถส่งเข้าไปขายที่อเมริกาได้นะครับ เพราะว่ามันมีส่วนผสมของสารหนู ซึ่งมันส่งผลเสียต่อสุขภาพและสิ่งแวดล้อมนะครับเขาแบน เพราะฉะนั้นก็ต้องเปลี่ยนไปใช้ nitride สังเกตง่ายๆ ตัวที่มาจากอเมริกาตัวนี้มันจะเขียนข้างสไลด์ว่า Century Arm นะ แล้วก็บอก ยู เอส เอ นะครับ แต่จริงๆมันผลิตที่ตุรกีนะ แต่ว่า Import ไปขายที่อเมริกาโดยบริษัท Century Arm ทุกกระบอกของ Canik เนี่ยทำจากตุรกีหมดเลย ในส่วนของเฟรมปืนเนี่ยก็ทำมาจากโพลิเมอร์นะครับ เท่าที่ดูก็เหนียวนะ เหนียวมาก ไม่ได้รู้สึกว่ามันเปราะบางใดๆเลย ค่อนข้างหนานะครับ หนาใช้ได้เลย แล้วตัวด้ามปืน จับเข้าไปแล้วรู้สึกกระชับนะ จับเข้ามือพอสมควร ถ้าเกิดท่านใดจับไม่ถนัดก็แนะนำให้เปลี่ยนตัว back strap หรือตัวเสริมด้ามด้านหลังนะครับ ซึ่งเขาแถมมาอีกตัวหนึ่ง แล้วตัวนี้ระบบ safety ก็ต้องบอกว่าออกแบบมาได้ดีนะ มันจะมีกระเดื่องที่อยู่ด้านบนสไลด์นะครับ Load Chamber Indicator ถ้ามีกระสุนบรรจุอยู่มันก็จะยกขึ้นมา ยกตัวขึ้นมาประมาณนี้นะฮะ สังเกตดูเนี่ยฮะ แต่อันนี้ไม่มีกระสุนนะครับ มันก็จะไม่ยก เอามือลูบดูจะรู้ ถ้าสมมุติว่าหยิบขึ้นมาใช้งานมายิงตอนกลางคืน ลูบดูมันจะสะดุดนะฮะ อีกตัวหนึ่งก็คือ indicator ที่บอกสถานะของเข็ม ถ้าขึ้นลำมันจะมีตูดเข็มโผล่ออกมาด้านหลังสไลด์นะครับ เดี๋ยวขึ้นลำให้ดูนะ เนี่ยฮะ มันจะมีเข็มโผล่ออกมา ถ้าเราเหนี่ยวไกยิง เข็มมันจะผลุบเข้าไป เนี่ยครับ ตัวนี้ก็จะบอกสถานะของเข็มแทงชนวนว่าขึ้นลำหรือไม่นะฮะ คล้ายๆ Walther พี เก้าสิบเก้า เลย ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นตัวค้างสไลด์นะครับ ส่วนอันนี้ก็เอาไว้ถอดปืน ซึ่งก็คล้ายๆกับ Walther เหมือนกัน <laughs> เหมือนมาก รุ่นหลังๆเนี่ยรู้สึกว่าไอ้คันค้างสไลด์มันจะทำมาสองฝั่งนะ มันจะเป็นตัวยาว มีทั้งซ้ายทั้งขวานะครับ แต่ตัวนี้เป็นตัวแรกเลยที่ออกมานะฮะ ก็จะมีมาให้แค่ข้างเดียว ระบบนิรภัยอีกอย่างหนึ่งก็คือ สมอล็อกเข็มที่ซ่อนอยู่ด้านในนะครับ เดี๋ยวจะถอดให้ดู วิธีถอดก็คือดึงสลักล็อกตัวนี้ดึงลงมาตรงๆนะครับ มันก็จะพุ่งไปด้านหน้าเหนี่ยวไก แล้วก็ดึงออกไปตามรางนะครับ ก็เป็นประมาณนี้ มีสมอล็อกเข็มแทงชนวนนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นชุด Recoil Spring Guide Rod ทำมาจากเหล็กนะครับ แล้วก็ให้ดูลำกล้องนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นระบบ Recoil นะครับ คล้ายๆของ Glock เลย ปลดกรโดยใช้วิธีการลำกล้องกระดกนะฮะ Tilting Barrel นะฮะ ให้ดูสไลด์นะครับ ก็เป็นประมาณนี้อาจจะมีรอยบ้างเพราะว่ากระบอกนี้เจ้าของบอกว่ายิงเยอะมากนะฮะ ชิ้นงานก็ถือว่าทำมาโอเคใช้ได้นะถือว่าทำมาเรียบร้อยเรียบร้อยดีสี่ปีผ่านไปยังไม่มีสนิมนะครับ ยังไม่เห็นสนิมแค่มีสีถลอกนิดหน่อย นะจากการใช้งาน ประกอบกับ เหมือนก๊อกเลยตอนประกอบอะแค่ใส่ให้มันเข้าล็อก แล้วก็ดันเข้ารางของมัน เออให้ดูเฟรมลืมให้ดูเฟรม เฟรมปืนเนี่ยก็จะเป็นเฟรมโพลิเมอร์แล้วก็เสริมเหล็กด้านในนะครับ จุดที่รับแรงกระแทกแรงเสียดสีจะเสริมเหล็กไว้หมดเลยเพราะฉะนั้นก็ค่อนข้างแข็งแรงนะครับ เดี๋ยวประกอบกับ แค่นี้เข้าแล้ว เรียบร้อย ที่เฟรมปืนด้านหน้าก็จะมีราง Picatinny เอาไว้ติดไฟฉายติดเลเซอร์นะครับติดอุปกรณ์เสริมได้ ในส่วนของศูนย์ปืนเนี่ยอันนี้ไม่ใช่ศูนย์เดิมนะครับเจ้าของเขาเปลี่ยนใหม่ใช้ศูนย์ Trugo อยู่ตอนนี้ซึ่งเป็นศูนย์ Night Sight นะครับศูนย์เดิมจะเป็นอีกทรงหนึ่งในส่วนของตัว serration ที่เซาะไว้จับเพื่อขึ้นลำเนี่ยทำไว้ค่อนข้างยาวนะกินเนื้อที่บนสไลด์ด้านหลังเนี่ยยาวมากนะครับ ก็ต้องบอกว่าทำมาได้ดีจับได้กระชับไม่ลื่นนะครับพื้นที่ให้จับเยอะมาก แต่ด้านหน้าไม่มีแต่ว่ารุ่นหลังๆที่เป็นตัว Elite เนี่ยมันก็จะมี serration ด้านหน้าด้วยนะครับ Front serration ดูที่สไลด์ปืนฝั่งทางซ้ายก็จะบอกยี่ห้อนะครับ Canik บอกกระสุน เก้าคูณสิบเก้า แล้วก็ด้านขวามือก็จะบอกเนี่ยครับชื่อรุ่นนะฮะ ที พี ไนน์ SF ลืมบอกไปนิดนึงตัวนี้ลำกล้องมันยาว สี่จุดสี่เจ็ด นิ้วนะครับ ถ้าเทียบกับปืนกล็อกเนี่ย ก็น่าจะเทียบกับกล็อกสิบเจ็ดนะครับลำกล้องมันใกล้เคียงกันกล็อกสิบเจ็ดเนี่ยก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ สี่จุดสี่เก้า นิ้ว ต่างกันนิดเดียวถือว่าเป็นรุ่นที่ใกล้เคียง นะปืนรุ่นนี้ก็ต้องบอกว่ามันเป็นปืน full size นะ เป็นปืน full size เลยไซส์ใหญ่มาตรฐานนะครับในส่วนของความยาวโดยตลอดเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สิบเก้าจุดสอง เซนติเมตรแล้วก็มีความสูงอยู่ที่ ประมาณ สิบสี่จุดห้า เซน แล้วก็มีความหนาอยู่ที่ประมาณ สามจุดสาม เซนนะครับ น้ำหนักปืนเปล่าอยู่ที่ประมาณ แปดร้อยสิบ กรัมนะฮะ แต่ถ้าเกิดบรรจุกระสุนเต็มแมกกาซีน สิบแปด นัดก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดหนึ่ง กิโลกรัมถามว่าหนักไหมไม่หนักเลยเพราะว่าลูกมันดกนะครับจุได้ตั้ง สิบแปด นัด สองแม็กก็ สามสิบหก นัดเหลือเฟือนะครับยันได้ทั้งคืน ในส่วนของปุ่มปลดแมกกาซีนลืมบอกไป สามารถย้ายฝั่งได้นะ ตอนนี้มันอยู่ฝั่งซ้ายย้ายมาขวาก็ได้นะครับสำหรับคนถนัดซ้าย ของแต่งมันเยอะมากปืน Canik เนี่ย แล้วรุ่นหลังๆออกแบบมาได้สวยงามมากนะฮะรุ่นย่อยหลายรุ่นเลย บางตัวก็ได้รับการแต่งพิเศษจากสำนักแต่งชื่อดังเซเลียนที่อเมริกานะครับแต่ว่าตัวแต่งราคามันก็จะสูงขึ้นไปอีกนะฮะ ตัวที่มีขายปัจจุบันเนี่ยในบ้านเราเนี่ยตัวที่เป็นสวัสดิการเนี่ยก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ สี่หมื่น กว่าๆนะครับ ถ้าหน้าร้านก็ น่าจะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดแปดหมื่น ประมาณนั้นนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นตัวแต่งพิเศษก็ไม่ถึงแสนนะครับ พูดถึงแง่การใช้งานนะครับจริงๆปืนยี่ห้อ Canik เนี่ยโรงงานเขาตั้งใจที่จะทำมาตีตลาดเจาะกลุ่มลูกค้าทหารตำรวจนะครับเจ้าหน้าที่เจาะกองทัพประเทศต่างๆนะฮะดูจากการที่เขาส่งไป ประกวดกับทาง NATO เงี้ยก็เท่ากับว่าเขามีความตั้งใจที่จะเจาะตลาดกองทัพเลยล่ะนะครับ ก็จะเห็นได้ว่าที่ผ่านมาเนี่ยก็มีกองทัพมีตำรวจหลายประเทศออเดอร์ไปใช้นะครับทั้งตุรกีประเทศแม่ที่ผลิตปืนเองแล้วก็ประเทศไทยบ้านเราก็รู้สึกว่าทบก็จะมีสวัสดิการเป็นรุ่นนี้ด้วยนะอืมแล้วช่วงหลังเนี่ยก็มีสวัสดิการกรมการปกครองนะครับซึ่งประชาชนทั่วไปก็สามารถซื้อได้นะฮะถ้าประชาชนซื้อมาใช้เนี่ยก็เป็นปืนต่อสู้นะครับขนาด full size ใช้เฝ้าบ้านได้ใช้ยิงต่อสู้ได้ลำกล้อง สี่จุดสี่เจ็ด นิ้วเนี่ยก็ให้พลังงานกระสุนอำนาจหยุดยั้งที่สูงแล้วก็ให้ความแม่นยำสูงด้วยนะครับ คราวนี้ผมจะทดสอบยิงนะครับจะลองยิงดูกลุ่มในระยะ สิบ เมตรด้วยกระสุนซ้อมที่ผลิตในไทยจำนวน ห้า นัดนะครับ ก็เป็นลูกหัว หนึ่งร้อยสามสิบ เกรนนะฮะ เดี๋ยว Ma doo Gun ถึงจบ ห้า นัดนะครับเดี๋ยวไปดูเป้าครับ กลุ่มกระสุนแคบมาก ห้า นัด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โอ้โหร้อยรูเกือบจะทั้ง ห้า นัดเลย แต่ว่าจะกินสูงนิดหนึ่งนะครับเมื่อกี้ผมเล็งจี้มาตรงกลางแต่กลุ่มมันกระจุกอยู่ตรงนี้กลุ่มไม่ถึงนิ้วเลย ถือว่าแม่นยำใช้ได้นะ เดี๋ยวคราวนี้มาทดสอบความแม่นยำที่ระยะ ยี่สิบห้า เมตรนะครับสุดสนามเลย จริงๆก็อยากจะพาดยิงนะแต่ว่าตอนนี้ ไม่ได้เอาแท่นพาดมานะฮะไม่มีที่พาดเพราะฉะนั้นก็จะยืนยิงนี่แหละนะครับ เดี๋ยว Ma doo Gun ยิงจบห้านัดครับเดี๋ยวไปดูเป้านะฮะ โอ้โห กลุ่มยี่สิบห้าเมตรยืนยิงนะครับ กระจุกอยู่ด้านบนเพราะปืนมันกินสูงแต่ว่ามันจะซ้ายหน่อย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า กลุ่มเนี่ยประมาณนิ้วครึ่ง กลุ่มแคบมาก เทียบให้ดูกับลำกล้องปืน ประมาณนิ้วครึ่ง แม่นยำสูงมากนี่ถ้าเกิดพลาดยิงน่าจะแคบกว่านี้นะครับ ไม่น่าเชื่อปืนตุรกีน้องใหม่ คราวนี้จะลองยิงขำๆนะฮะแผ่นเพลทตั้งไว้นู่นน่ะยี่สิบห้าเมตรสี่แผ่นก็กว้างประมาณห้านิ้วนะครับ เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสด้านละห้านิ้ว ดูที่จะโดนไหม <laughs> จะลองยิงมือเดียวแล้วยิงมือขวาด้วยอะมือไม่ถนัดนะครับ เดี๋ยวมาดูกันตอนนี้บรรจุไปห้านัดนะเผื่อพลาดนัดหนึ่ง เดี๋ยวมาดูนะฮะยิงขำๆครับ มือไม่ถนัด มีคนสงสัยว่าผมยิงมือขวาได้ไหมนะฮะก็เลยขออนุญาตยิงให้ดูนะ เริ่มจากซ้ายมือก่อน โดนนะครับ โดน ยังเหลืออีกนัดหนึ่ง ก็สี่นัดสี่แผ่นโดนหมดนะฮะ ต้องบอกว่าปืนก็แม่นมากขนาดยิงมือไม่ถนัดยังโดนเลย หลังจากที่ได้ทดสอบยิงเจ้า canik tp 9 SF กระบอกนี้บอกได้เลยนะครับว่ามีความแม่นยำสูงมาก ยืนยิงในระยะ ยี่สิบห้า เมตรสุดสนามก็ทำกลุ่มได้แคบแค่ หนึ่งจุดห้า นิ้วเท่านั้นเองนะครับ ก็ต้องบอกว่าแม่นจริงๆถึงแม้ว่าปืนกระบอกเนี้ยเจ้าของจะใช้งานมาแล้วสี่ปีแล้วก็ยิงเยอะมากเป็นหมื่นนัด แต่ปืนก็ยังทำงานได้เรียบร้อยสมบูรณ์นะครับสำหรับการรีวิวปืน canik tp 9 SF ในวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับคลิปหน้าผมจะรีวิวปืนรุ่นไหนกด subscribe รอชมได้เลยนะครับสวัสดีครับ